ลงทุนกับเวลาเพียง หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามีคุณภาพแนบแน่นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ หก ชั่วโมงนี้เอาไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้ค่ะ ซึ่งหลักการนี้นะคะ มีการวิจัยมานะคะ โดย Gottman Institute นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการที่จะใช้ในการโค้ชลูกค้า เราเรียกว่า Gottman Method นะคะ ซึ่ง หก ชั่วโมงนี้เขาค้นพบนะคะว่าทำให้คู่รักเนี่ยนะคะ มีคุณภาพมากขึ้นในความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเองไปได้ แล้วก็ลดการ relapse การ relapse ก็คือการที่คู่รักมาหาผู้เชี่ยวชาญในความสัมพันธ์ เช่นมีโค้ช มี therapist เนี่ย แล้วก็สุดท้าย relapse ก็คือกลับไปมีวิถีชีวิตแบบเดิม กลับไปสู่พฤติกรรมแย่ๆของตัวเองเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะ วิธีเขาก็ค้นพบว่าระหว่างคนที่ มาหาผู้เชี่ยวชาญแล้วสุดท้ายไปรอดจริงๆ กับสุดท้ายแบบไปไม่รอดเนี่ยนะคะ มันก็มีความแตกต่างตรงนี้ค่ะ คือเขามีการลงทุนในความสัมพันธ์ของเขานะคะ สัปดาห์ละ หก ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง หก ชั่วโมงนี้เอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ฟังตามแล้วก็จดนะคะ จดแล้วเอาไปทำตามนะคะ คืออาจจะไม่ได้ต้องการที่จะให้ทำตามเป๊ะๆ แต่ว่าใช้เป็นไกด์ไลน์นะคะว่า เออ ก็มันพิสูจน์มาแล้วไงว่า หก ชั่วโมงนี้มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ห้า วันทำงานต่อสัปดาห์ ก่อนจากกันไปทำงานเนี่ยนะคะ ก็ให้มีการพูดร่ำลากันนะ คุณจะร่ำลาภาษากาย กู๊ดบาย ลาก่อน แบบว่าโชคดีนะ สำหรับการประชุมวันนี้อะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ว่ามันเป็นการแยกย้าย เป็นการใช้เวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้น สอง นาที สอง นาที ไถโซเชียลมีเดียแป๊บนึงก็ <laughs> เป็นชั่วโมงแล้ว สอง นาทีเป็นอะไรที่แบบน้อยมากๆ สอง นาทีต่อวัน ห้า วัน นับแค่วันทำงาน ห้าวันต่อสัปดาห์ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ สิบ นาทีค่ะนะคะ อันต่อไปค่ะ กลับมาเจอกันแต่ละวัน นะคะ ให้มีการพูดคุยกันนะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง ทำงานเป็นไง เจออุปสรรค เจอปัญหาอะไรบ้าง วันนี้เป็นยัง คือเป็นการอัปเดตกันว่าระหว่างวันที่ได้แยกย้ายกันไปแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ให้คุยกันทุกวันนะ ใน ใน เขาเรียกว่า at the end of the day อ่ะ ก็คือกลับมาบ้านแล้วเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุยกันวันละ ยี่สิบ นาทีนะคะ ห้าวัน นับ นับแค่จันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ถูกไหมนะคะ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีก็คือ หนึ่งร้อย นาทีนั่นแหละนะคะ อ่ะ ต่อไป ให้ใช้เวลา ห้า วันต่อสัปดาห์ ต่อวัน รวมกัน เจ็ด วันเป็น สามสิบห้า นาทีเนี่ยนะคะ ห้า นาทีต่อวัน ในการแสดงการชื่นชม นะคะ ชื่นชอบชื่นชมแฟนของคุณ นะคะ ชอบอะไรในตัวเขาบ้าง หรือชื่นชมแบบมันอาจจะรวมการขอบคุณไปด้วยนะ ว่าแบบ อุ๊ย ขอบคุณเขาที่เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือว่ารู้สึกว่า ชื่นชมอะไรเขาอะนะว่าแบบโหวันนี้ทำโปรเจกต์นี้เห็นโหตั้งใจทำมากเลยอะไรก็ว่าไปอะไรก็ได้ที่เป็นการโชว์แบบ appreciation หรือว่า admiration นะซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในแกนหลักคือการชื่นชอบชื่นชมคู่ของคุณน่ะคือการที่เรารู้สึกแบบชอบเขาอะชอบในความเป็นตัวตนเขาชอบสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำ อันนี้เป็นหนึ่งเสาหลักที่สำคัญมากนะคะซึ่งมันมันมันส่งผลต่อคุณภาพของความสัมพันธ์มากๆนะอันนี้ก็บวกไปอีกสามสิบห้านาที ทีนี้อันต่อไปก็คือให้แสดง affection ก็คือการแสดงความรักนะด้วยภาษากายด้วยคำพูดด้วยอะไรก็แล้วแต่ว่า love language ของคุณภาษารักคุณจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะวันละเพียงห้านาทีเท่านั้นนะคะเจ็ดวันต่อสัปดาห์เป็นเท่าไหร่คะสามสิบห้านาทีบวกเข้าไปนะแล้วก็ทุกสัปดาห์คุณต้องมี weekly date นะนะคะคุณต้องมี weekly date คือเดทสัปดาห์ละหนึ่งครั้งไม่ว่าจะแต่งมาแล้วกี่ปีไม่ไม่สนใจคุณต้องมี weekly date อันนี้นะให้แค่สองชั่วโมงเองสองชั่วโมงคือจริงๆคนส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้นะถูกไหมแต่ weekly date เนี่ยมันก็จะต้องไปเดทอย่างมีคุณภาพไม่ใช่แค่ไปนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไถโทรศัพท์เล่นอันนี้ไม่ใช่นะคะบางครั้งไปร้านอาหารแล้วเห็นบางคนเขามานั่งเดทกันในร้านอาหารหรูหราอาหารดูดีมากหรือว่าบรรยากาศดีมากแต่เขาไม่คุยกันน่ะเขาก็นั่งไถต่างคนต่างไถโทรศัพท์เล่น Instagram เล่นอะไรกันไปเราก็จะมีข้อสงสัยว่าแล้วแล้วเขามาเจอกันทำไม <laughs> ได้ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคำว่า weekly date มันต้องเป็นเดทอย่างมีคุณภาพด้วยนะคะสองชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นสองชั่วโมงนะอาจจะเป็นการไปกินข้าวอาจจะเป็นการทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะคะสองชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะก็บวกเข้าไปแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ต้องประชุมกันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมงที่เราจะเหมือนกับมาสรุปคุยกันว่าสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างเรามีปัญหาอะไรกันบ้างมีเรื่องอะไรที่อยากคุยเปิดใจไหมติดอะไรหรือเปล่าเอ่ออยากให้แฟนพัฒนาเรื่องอะไรเราอยากพัฒนาเรื่องอะไรเรารู้สึกไม่โอเคเรื่องอะไรเราอยากขอโทษเรื่องอะไรก็คือเป็นการอัปเดต everything jingle bell ทั้งสัปดาห์ที่เกิดทั้งสัปดาห์นั้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนนะอันนี้คือหนึ่งชั่วโมงบวกรวมกันทั้งหมดดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะรวมกันออกมาเป็นหกชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะซึ่งสัปดาห์นึงมีนะมีเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงป่ะยี่สิบสี่คูณเจ็ดไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยนะคะคุณกันเวลาแค่หกชั่วโมงในการลงทุนกับความสัมพันธ์ของคุณนะซึ่งจะเห็นว่ามันกระจุกกระจิกตรงนี้สองนาทีตรงนี้ห้านาทีตรงนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะเลยค่ะนะคะแต่มันมีผลนะคะในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณอย่างมากเลยนะแล้วแน่นอนแหละมันมีที่เราพูดถึงตลอดมันจะมีเจ็ดบวกสองเสาหลักคือเก้าใช่ไหมมันคือเก้าเรื่องเก้าอย่างเก้าเสาหลักเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของการใช้เวลาเพื่อจะทำสิ่งต่างๆมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ โดยทฤษฎีแล้วมันต้องเกิดขึ้นนะ ก็คือไม่ได้บอกว่า หก ชั่วโมงนี้จะแก้ปัญหาทุกอย่างของคุณไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันยังมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ต้องไปทำไปจัดการไปเข้าใจไปรู้นะ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็มาเข้า Workshop ของเราได้เลยนะ จัดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ Awaken Couples Workshop นะคะ จัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ สองวันเต็ม ที่คุณสามารถนำทุกเรื่องทุกคำถามทุกอย่างมาปรึกษาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คุณจะได้เรียนรู้เนี่ย เจ็ดบวกสอง เสาหลักอะในการสร้างความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงเติบโต ยืนยาวแนบแน่นแข็งแรงนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่างานวิจัยเนี่ยสามารถใช้ เก้า เสาหลักเนี่ยในการ predict ได้เลยนะ ด้วยความแม่นยำนะคะ มันมีปัจจัยต่างๆที่เราสามารถใช้ในการ predict ได้เลยว่าคู่นี้จะรอดหรือจะร่วง นะคะ เขาจะไปต่อกันได้ไหม หรือว่าภายในไม่กี่ปีเขาต้องหย่าร้างหรือว่าเลิกลากันนะคะ ในเมื่อทุกวันนี้เรามีวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จเรื่องนี้ได้ แล้วทำไมเราจะไม่เรียนรู้ถูกไหมคะ ก็ใครที่จริงจังแล้วก็มองความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตไม่ใช่งานอดิเรกนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของเรา แล้วเราอยากทำให้มันทำให้มันได้ดีอ่ะไม่ไม่ใช่รอให้ปัญหาเกิดแต่เราไม่อยากรอให้ปัญหาเกิดเราอยากทำให้มันดีตั้งแต่วันนี้ ในเมื่อจะมีความรักก็มีให้มันดีสิถูกไหมจะมีความรักที่มันกลางๆความรักที่มันแบบอืมสุขบ้างทุกข์บ้างแบบนึกออกไหมไม่ได้บอกว่าความรักที่ดีมันคือไม่ทุกข์เลยมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่า ถ้าคุณ วันนี้คุณอยู่ในความรักแล้วว่าเออมันก็ยังไม่สุดอ่ะมันยังไม่ได้แบบดีที่สุดอ่ะแล้วคุณทำให้มันดีกว่านี้ได้แล้วทำไมคุณจะไม่ทำในเมื่อมันมีวิธีการอยู่ถูกไหมคะก็สอบถามมาได้นะคะว่าเอ่ออยากจะลงทะเบียนแล้วก็หรืออยากสอบถามอยากปรึกษาอะไรกันก่อนก็เอ่อไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอท coach nida นะคะแล้วเราเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะเจอกันปีละครั้งเท่านั้นค่ะ